แกทำให้น้องชายตัวเองต้องเป็นแบบนี้แกยังมีหน้าจะไปเรียนต่อมหาลัยงั้นเหรออย่าแม้แต่จะคิดเลยว่าฉันจะให้แกอภัยแกจะไม่มีวันได้ไปไหนทั้งนั้น
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นไม่ไป
เฮดทำอะไรอะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแม่ตาย ฉันคงไม่คิดจะกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก
อ้าวเฟอร์หายไปนานเลยนะ นี่เพิ่งกลับมาเหรอ ฉันละสงสัยจริงๆว่าเธอเนี่ยจะกลับมาที่นี่อีกทำไมแม่เธอก็เพิ่งเสียไปจะกลับมารับภาระให้ตัวเองทำไมเหนื่อยเปล่าๆนี่ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่กลับมาเหยียบที่นี่หรอกฉันจำได้นะว่าสมัยเธอเป็นเด็กๆเนี่ยแม่เธอไม่เคยรักเธอเลยวันๆก็เอาแต่ดูแลน้องชายฉันเนี่ยสงสารเธอจริงๆ
น้องชายฉันไม่ใช่ตัวภาระ
อยู่ไหนนะ
แต่เขาเป็นแค่เด็กน้อยต่างหาก
พี่หาผมไม่เจอหรอก แหม
ตรงนี้ก็ไม่มี ไปอยู่ที่ไหนนะ
แม่ ผมอยู่นี่
โอ๊ย ตกใจหมดเลย
เฮดลูกมากินข้าวด้วยแล้วลูก
ปาเฮดไปกินข้าวกัน
เฮดเป็นเด็กน้อยที่แม่รักมากๆจนลืมรักฉัน
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปพี่เฟิร์นไม่ไปพี่เฟิร์นเล่นซ่อนแอบกับเฮดนะไม่ไปไม่ให้ไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกเฮดพี่เฟอร์จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะลูกเดี๋ยวพี่เฟอร์จะอยู่เล่นซ่อนแอบกับเฮดนะ แกตอบน้องไปสิไม่เห็นหรือไงว่าน้องอยากเล่นกับแก
แต่แม่คะวันนี้หนูมีสอบนะคะ
สำหรับแกการดูแลน้องการเล่นกับน้องอะต้องสำคัญกว่าเสมอเข้าใจไหม ถ้าไม่ใช่เพราะแกเล่นกับน้องตอนเด็กจนน้องล้มหัวฟาดอะน้องก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
แต่แม่คะหมอเขาวินิจฉัยมาแล้วนะคะว่าน้องเป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะล้มแต่น้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วแม่ก็ได้ยินนะคะว่าน้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดแม่หัดยอมรับความจริงมาสิคะ
แก เพราะแกนั่นแหละน้องถึงได้เป็นแบบนี้เพราะแกคนเดียว ไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวเรากินข้าวกันต่อนะลูกนะลูกนะ
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นไม่ไปพี่เฟิร์นไม่ไป
เอออยากไปไหนก็ไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
สวัสดีค่ะเฮีย ร้านเฮียรับคนเพิ่มไหมคะ หนูสู้งานมากเลยนะคะ
หรือทำอะไรเป็นมั่ง
กวาดพื้น ถูพื้น ล้างจานทำอาหาร หนูทำได้หมดเลยค่ะเฮีย
พอละพอละรับก็รับ
ขอบคุณค่ะเฮีย
จานข้างในเยอะเลยไปล้างจานเลยเริ่มเลย
แม่คะ แม่คะเปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ หนูต้องไปสมัครเรียนนะคะแม่ แม่เปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ
แกทำให้น้องชายตัวเองต้องเป็นแบบนี้ แกยังมีหน้าจะไปเรียนต่อมหาลัยอีกงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าฉันยังอยู่ตรงเนี้ย อย่าแม้แต่จะคิดเลยว่าฉันจะให้แกไป แกจะไม่มีวันได้ไปไหนทั้งนั้น
แต่แม่คะแม่จะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะคะ หนูก็เป็นลูกสาวแม่เหมือนกันนะคะแม่
แกไม่เชื่อฟังฉัน แกก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
พี่เฟอร์ พี่เฟอร์ออกมา ออกมาสิ พี่เฟอร์พี่เฟอร์ไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องกลัวแล้ว แม่ไม่อยู่แล้วแม่ออกไปแล้ว
เฮดว่าไงนะครับแม่ไม่อยู่แล้วเหรอครับ
ครับ แม่ไม่อยู่
เฮดงั้นเฮดเอากุญแจมาเปิดประตูให้พี่เฟิร์นหน่อยได้ไหมครับพี่เฟิร์นจะได้ไปเล่นซ่อนแอบกับเฮดไงเรามาเล่นซ่อนแอบกันนะ
เย้ เย้เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ
เดี๋ยวเฮดไปซ่อนนะเดี๋ยวพี่หาเอง
ได้ครับพี่หาผมไม่เจอแน่นอน
จะนับแล้วนะ1 2 3อยู่ไหนนะ พี่จะหาแล้วนะ
วันนั้นฉันตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านมา แม้แต่น้องชายที่ชอบเกาะติดฉัน ก็ไม่แม้แต่จะหันไปบอกลา ฉันวิ่งหนีอย่างนี้อยู่หลายปี เป็นแค่เด็ก จะไปรู้เรื่องอะไร ฉันไม่เคยเสียใจเลยที่ตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านไปวันนั้น เฮด เฮดเดี๋ยวก่อนสิ เฮด เฮด ทำอะไรอ่ะ
พี่เฟอร์พี่เฟอร์หาผมไม่เจอหรอก
เจอสิพี่หาเฮดเจออยู่แล้ว
โกหก พี่เฟอร์โกหกพี่เฟอร์วิ่งไปทางนู้นแต่ผมยังอยู่ที่นี่ พี่เฟอร์ต้องไปเรียนต้องไม่ร้อง ต้องไม่ร้อง
เฮด ลูกมาทำอะไรตรงนี้ลูก ไหนบอกแม่สิลูกเป็นอะไรลูก
ไปเล่นไปเล่น ไปเล่นบ้านพี่เนย
อ๋อไปเล่นบ้านพี่เนยใช่ไหมลูกได้เดี๋ยวแม่พาไปนะลูกนะ
พี่ขอโทษนะเฮดพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร เอ็ดไม่โกรธ ครั้งหน้า พี่เฟิร์สต้องหาเอ็ดให้เจอใช่ไหม
เจอสิพี่หาเฮดให้เจอพี่จะไม่นิ่งเฮดไปไหนแล้วนะ